ถ้าใครรู้จักไทก้าต้องรู้จักแบรนด์นี้นะ แบรนด์เนี้ย แต่ราคานี้ ไอ้เหี้ยซื้อมาหลายตังค์นะเนี่ย Palm Angels เชื่อลายนี้ไม่เคยเห็นเลยโอ้
โอ
โห ไม่รู้หรอกยี่ห้ออะไร แต่ลายเรียกแขกมากครับ หนังยุค 80 นะ เป็นซีรีส์ Biggie Small นี่ลุงบ๊อบก็มาฮะ งานลิขสิทธิ์แท้ 80 บาท Taylor Swift ครับทุกคน AC/DC 80 บาท AC/DC สายฮิปฮอปฮะ Cardi B แก๊งยิงเป็ดเว้ย มีเพชรด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เจ๋งนะตัวเนี้ย
เฮ้ย TLC กี่บาทเนี่ย
80 บาท
เฮ้ยอย่างถูกเลยอ่ะ
เอลวิส เฮ้ย Diamond นี่เนวาน่างานปั๊มคอเว้ย Boyz n the Hood มี Supreme ด้วยนะฮะ อันนี้อีวิสุนะเว้ยเนี่ย
เอาไว้แอบดูอะไรอ่ะ
แอบดู จอแดนก็มีเลือกกัน เชี่ย นี่รุ่นแบบพี่เฉินเท่าหนานอะฮัลโหลไก่ปลาเหรอ
เออ
เออ ที่ตรงนั้นนะค่าให้เองคุ้มแห่โอ้โห นี่ไง
ทั้งหมด 400 กว่าเรือนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูกันตีสองไปหมดอะวันนี้120 บาทเจ็ดแค่เปลี่ยนฐานแพงกว่า ไม่เห็นนานมากแล้วอะขายหัวล้ออะ
D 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 J A E
DJ AE.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดลาดสวายวินเทจฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีของหลุดของลั่นของ rare ของเล่นหรือได้เสื้อวงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันสายวินเทจเอสเกเดมาถึงเจอนาฬิกาก่อนเลยเย้ดูดิ เจ๋งว่ะ อันนี้มันเป็นมือสองใช่ไหมพี่
ครับมือมีทั้งมือสองมือหนึ่งแล้วก็มือสามมือเยอะแยะ
โอ้ มีหลายมือด้วยเนี่ยอย่างกระจาขอบดูดิ เนี่ย
อืมสวยดี
เอออย่างกระจาขอบสวยเลยอันนี้
DJ AE.
นี่เป็นไงโอ้โห
อือหือ
นี่ swag เลยอะสีสันดูดิ
โอ้โห
เลโก้มากอะ นี่เท่าไหร่ครับพี่
120 บาทครับ
เย็ดแค่ 120 120 บาทเย็ดแค่เปลี่ยนฐานแพงกว่า
โอ้โห
นี่เป็นไง เจ๋ง
เออสวยดี
โอ้โหนี่โอ้ custom ใครที่แบบใส่ custom นะ นี่อ่ะบางอย่างไม่มีตังค์หาไม่ได้แล้วนะเว้ย ของเก่าน้ำมันเลือกเงี้ย นี่เท่าไหร่ครับพี่เลยนี้
120 เท่ากันครับ
120เหมือนกันนี่มีเพชรด้วย ผมก็มีเพชรเหมือนกันนี่ไง
เป็นไรอ่ะ
เพชรย้อมแห่ เล่นคนเดียวเลย โอ้โห นี่ไง
ทั้งหมด 400 กว่าเรือนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูกันตีสองไปหมดอะวันนี้โอ้ดูเชือกดิโอ้ยชอบว่ะ
ชอบแต่เชือก
เออชอบเชือกทุย
ขอเขาซื้อแต่เชือก
D B D D D J A E.
เชี่ยนี่รุ่นแบบพี่เฉินเท่าหนานอะฮัลโหลไก่ปลาเหรอ
เออ
เออที่ตรงนั้นนะค่าให้เองคุ้มแห่พี่โคตรเจ๋งอะยี่สมัยก่อนเห็นป้าว่าเป็นแสนเลยนะเว้ยแบบเนี้ย
เออ
ที่มันทำยี่อะไรก็ไม่ได้หนักก็หนักดูดิ
เอาไว้ปาหัว
นี่มีเสาด้วยนี่
เออ วอหนึ่งเรียกวอสองเปลี่ยน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลป่งปอง <laughs> มึงไงเหี้ยเอ๊ะมีจอแดนด้วยเว้ย ไซส์อะไรวะ อิสระแพม
36
38เว้ย เออ นี่จอแดนก็มีเลือกกัน อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ 450 บาท ตลาดลาดสวายวินเทจเลิศ
เอาไว้แอบดูอะไรอ่ะ
แอบดู นี่สมัยหมุนเงี้ยเยี่ยกว่าจะได้เลขหนึ่งเนี่ย
ใช่
สมมุติจะเอาเลขเนี้ยมันต้องหมุนไปถึงตรงเนี้ย
เออ
เยี่ยกว่าจะโทรติดอีกสัตว์เอ้ยสมัยนี้แม่งกดวิเดียว อันนี้อีวิสุนะเว้ยเนี่ย ไม่เห็นนานแล้ว เห็นแบรนด์ในตำนาน วันดัตวันดัต
วันดัสมิล
เออแล้วถ้ามึงอะนาซาก็มาเป็นไงตรงนี้จะหนาวเลยด้วยนะไอ้นาซาตัวนี้สวยว่ะทำเป็นแขนประเทศ สวยไหม
เออสวยดีสำหรับหน้าหนาว
DJ AE.
มี Supreme ด้วยนะฮะ ของวินเทจมาลือๆกัน
DJ AE.
My Idol ของผม Biggie Small ชอบมากคนเนี้ย เชื่อลายนี้ไม่เคยเห็นเลยส่วนมากเราจะเจอสีหน้านี่เราเจอหน้าเดียว เสียดายไม่ใช่ไซส์ผม Boyz n the Hood โอ้โห เสียดายตัวเล็กไปหน่อยดูดิ สวยสวย
DJ AE. DJ AE.
โหนี่วินเทจป้าย 3A เลยอ่ะ
ไหนขอดูป้ายหน่อย
เนี่ยเป็นป้าย 3A แบบเนี้ย โหโคตรเจ๋งเลยตัวเนี้ยสวย
อ๋อ
DJ AE.
นี่ตัวแรกเพื่อนๆดู มีเพชรด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เจ๋งนะตัวเนี้ยนี่เจ๋งนี่เจ๋งปกติลายเนี้ยเราเจอบ่อยมากแต่เราไม่เคยเจอแบบมีเพชรแบบเนี้ย โคตรเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ย diamond สวยว่ะ Biggie เมื่อกี้ที่เราเจอร้านแรกมันจะเป็นหน้าเดียวในนี้เป็นลายสีหน้าเห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เจอบ่อยอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากเอลวิสเพรสลีย์
ทำท่าเอลวิสให้ดูหน่อย
แทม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 
เป็นเฮียอะไรของ
เหมือนคนปั่นจักรยานอ่ะ
ใช่ใช่นี่ชิคาโก้โอ้ยสวยอันนี้สวยเลย โอ้ยสวยเลย สวยสวยชิคาโก้บูอันนี้เป็นมวยปล้ำปะ W อะใช่ไหมแก๊งมวยปล้ำ
ใช่ เฮ้ยครบเลยอ่ะคุ้ม
ใช่ไหม ซิลีน่า โอ้ยลายนี้สวยว่ะ street มากสวยชอบชอบ
โยกะ
ไอชีนี่ก็เป็นวงเหมือนกันนะเว้ยไอชีเนวาน่างานปั๊มคอเว้ยเป็นแขนแบบสามส่วน สวยเนวาน่า อันเนี้ยมันเป็นงานปั๊มคอคือมันเป็นงานลิขสิทธิ์แท้อยู่แล้วแต่เป็นงานทำใหม่เออ
DJ A.E.
ACDC งานปั๊มคอ 80 บาท ACDC บาร์บี้จ้ะบาร์บี้บาร์บี้
เฮ้ยน่ารักเอาเอา
นี่นะ
เอา
อันนี้เสื้อลิขสิทธิ์แท้เลย
เอา
80 บาทเท่านั้นบาร์บี้
I'm a Barbie girl ไงน่ะแน่นี่ยอน
โอ้โหเป็นการร้องเพลงที่หลบลิขสิทธิ์ได้สุดยอดมาก กูตำต้นฉบับแทบไม่ได้เลยเมื่อกี้โอ้
โอ้
สายอนิเมะนี่ถึงกับ
อะไรอยู่ตรงเนี้ย
ตาวาวเลยนะฮะนี่ ลายเรียกแขกมาก TLC เป็น R&B Old School นะ เพื่อนๆลองไปหาฟังเพลงโคตรดีเนี่ย วงเนี้ยดีมาก
เฮ้ย TLC กี่บาทเนี่ย
80 บาท
เฮ้ยอย่างถูกเลยอ่ะ
ถ้าใครรู้จักไทก้าต้องรู้จักแบรนด์นี้นะ งานแท้มาเลย แต่ดูราคา ว้าว นี่
ไม่เอาแน่อันเนี้ย ไม่เอาเลยคืนเขาไปไม่เอาแน่นอนใช่ไหมคะ
เอาสิครับ
โอ้โห
สายฮิปฮอปฮะ Cardi B ต้องมาฮะ Cardi B สาย twerk ต้องรู้จักเขาแน่นอนนะ แต่ราคาเป็นมิตรมาก 80 บาท Cardi B
เฮ้ยน่ารัก
มินนี่แล้วดูป้าย
โอ้ย
ป้าย Obey แล้วดูราคา อิสระแพม
อื
โอ้โห
ม ถูกมาก
ตัวนี้ดีเลยอะนารูโตะ
เฮ้ยคาถานารูโตะบุจำบุจบุจำโบ
นี่ดูดิงานปั๊มคอเลย80 บาท เลิศลุงบ๊อบก็มาฮะนี่งานปั๊มคอเลยไซออนนี่งานลิขสิทธิ์แท้80 บาท โว้โว้โว้เย้นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ตายไปแล้วเพลงก็ยังฟังอยู่ทุกวันนี้เลิศหรู สาวๆน่าชอบเอวสั้นๆเสื้อ crop เสื้อ crop แบรนด์เนี้ย แต่ราคานี้ ไอ้เหี้ยซื้อมาหลายตังค์นะเนี่ยโอ้โหเลิศตัวเนี้ย
อย่างถูกเลย จับนมเหรอ
ใช่ นี่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมาก PacSun น่ารักไปดูหน้านะ ดูหลัง เจ็ดเก้
โอ้ย
PacSun เขาทำถึงห่างหายกันไปนานฮะกับพี่สีน้ำนะฮะเป็นจิตรกรระดับโลกนะฮะเรารู้แล้วมีคนมาคอมเมนต์บอกเราขอบคุณมาก วันนี้มาในมัดย้อม แล้วดูราคานี่50 บาท very good Palm Angels โอ้โห
อย่างถูก
ไม่รู้หรอกยี่ห้ออะไร แต่ลายเรียกแขกมากครับ สวยเลยอ่ะ ดูดิ Fila จ้ะ Fila
โอ้โห
นี่
เออ
เขาเรียกว่างานปั๊มคอแต่เป็นลิขสิทธิ์แท้นี่แต่ราคา 50 บาท
โหอย่าง ถูก
very good แก๊งยิงเป็ดเว้ย หนังยุค 80 นะ เป็นซีรีส์ มีคนมาบอกผมในคอมเมนต์ ผมก็เพิ่งรู้ สวยดีนะ ดูดิ
เออ
Biggie Small นี่ สายแบรนด์นะทอมมี่ งานปั๊มคอนะ
โหทอมมี่ในช็อปนี้สองสามพันตลอดเลยนะ
อันนี้ 50 บาท
โอ้โห
Taylor Swift ครับทุกคน มีหลังด้วยนี่ ทัวร์เป็นไง 2013เย็ดเค
อย่างถูกเลย
50 บาท Taylor Swift เชี่ยสมัยพี่ปีเตอร์ยังหนุ่มๆอยู่เลยวะเนี่ย
เออ หนังสือแบบวินเทจอ่ะ
ใช่
อันนี้คือการ์ตูนผีอะ เนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยครับ
ไม่มีเธอ
อันนี้เก่าจริงเลยวะเนี่ยพี่
ใช่ใช่
ไม่เห็นนานมากแล้วอะขายหัวล้ออะ เจ๋งว่ะ โหดูดิ
แต่ว่าอันนี้
artwork สมัยก่อนแม่งคลาสสิกว่ะ
มันเป็นการ์ตูนผีด้วยนะ
คลาสสิกมากเลยอะ
DJ A.E.
เรียบร้อยครับเพื่อนๆกับตลาดลาดสวายวินเทจนะฮะ ใครที่ชอบของมือสองของวินเทจเรามาสับเรามาเดินเล่นกันนะฮะ ถ้าเราชอบช้อปปิ้งเราคือเพื่อนกัน เจอกันใน EP หน้าฮะว่าเราจะพาไปลั่น พาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกด subscribe ช่องเราหน่อยครับ แล้วเจอกัน Let's get it
AE Bangkok motherfucker.